ครับ
และคือความภาคภูมิใจของคนไทยแหละครับ
เสียหุยยิ้มแก้มปีเลยครับ อ้าวบนเวทีบ้างครับเดี๋ยวดูความภาคภูมิใจของคนไทยและก็ชาวเชียงใหม่ครับ
เอาแล้วครับ
ทิ้งแม่ขวาตัดลำตัว
โอ้แล้วเสียบด้วยเข่ามาแล้วครับพยายามจะปักศอกสู้ ปานดำวางแข้งขวาแล้วปักศอกซ้ายล็อกในไม่มีหนีเหมือนกันครับดูครับนักชกจากหัวไทย
Fight Super Bonus
Ladies and gentlemen, let's hear it for Ricardo Alvarez.
เอาขอเสียงเชียร์ดังๆ Ladies and gentlemen, introducing our Spanish warrior fighting out the blue corner, representing Hong Sita Gym. He holds records of thirty-five fights with twenty-three victories. Let's hear it for Ricardo Alvarez.
ที่บอกว่าคู่นี้น่าสนใจเพราะสถิติการชกนี่ใกล้เคียงกันมากนะครับริคาโดในชกมา
ครับ
สามสิบห้า นะครับ ชนะ ยี่สิบสาม แพ้ สิบเอ็ด ส่วนเด็กไทยของเราชกมา สามสิบเจ็ด ชนะ ยี่สิบเจ็ด แพ้ สิบ นะครับใกล้
โอ้สถิติพอๆกัน
ใกล้เคียงสูสีจริงๆ แต่ว่าเด็กไทยของเราอายุน้อยกว่าเกือบสิบปีเลยนะ
His opponent in the red corner, Thai warrior, fifteen years of age, training at Suti Muay Thai Gym. He holds record of thirty-seven fight with twenty-seven victories. Ladies and gentlemen, let's hear it for Pandam Pui Fu Man.
กำลังใจวัยรุ่นไทยอยู่ไหนเอ่ย Ladies and gentlemen, your young Thai representative representing Chiang Mai, Thailand ปานดำปุ๋ยโฟร์แมน
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนมวยที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ แปด แม็กมวยไทย รายการที่มีเรตติ้งดีที่สุดในประเทศไทยตอนนี้นะครับ ต้องบอกว่าช่วงเวลาแห่งนี้เป็นช่วงเวลาแห่งทุกคนรอคอยครับ กับ แปด แม็กมวยไทย วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบ กันยายนครับ ความมันความสนุกอย่างนี้ครับช่อง แปด เข้มทุกเรื่องราวสุดทุกลมนำเสนอแฟนๆรายการตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีจนถึงเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีครับ
และวันนี้ครับคู่เอกนำรายการครับประจำวันอาทิตย์ที่สิบกันยายนน่ารักอสนิทพันธ์ครับจะเจอกับแตว แฟนไฮนิงเงนครับจากเนเธอร์แลนด์ในพิกัด เจ็ดสิบเจ็ด กิโลกรัมและคู่รองครับต่อน้ำหนักให้ถึง สอง กิโลกรัมครับนำขบวนเกียรตินาวีครับเจอกับคู่ปรับเก่าอย่างจอร์จซาโลมอนจากฝรั่งเศสซึ่งทางด้านนักชกไทยนี่เคยเอาชนะมาในมวยรอบ four man tournament ครับ
และที่พลาดไม่ได้นะครับเขามาแล้วครับซุปเปอร์สตาร์จากสปป.ลาวครับเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนครับจะเจอกับวันเด็กวอวีรพลนี่คือคู่มวยที่ทุกคนรอคอยครับ
และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราระเบิดศึกในคู่แรกครับไทยเจอสเปนมุมน้ำเงินนะครับริคาโด อาวาเลสครับจากสเปนในรุ่นพิกัด ห้าสิบหก กิโลกรัมมีคุณแมทธิวดีนครับ พิธีกรดารา หนุ่มรูปหล่อครับ เขาบอกว่าขึ้นไปถอดมงคลบริกรรมคาถาให้เมื่อสักครู่นี้ครับคุณแมทธิวดีน
ในขณะ
ริคาโด อาวาเลสครับในวัย ยี่สิบสี่ ปีครับ
ในขณะที่ปานดำนั้นมีตัวแทนจากปุ๋ยโฟร์แมนครับคุณแดงโฟร์แมนนะครับจากเชียงใหม่ขึ้นมาถอดมงคลให้
ต้องบอกว่าฟอร์มของริคาโดนี่มาชกที่นี่ถึง สาม ครั้งครับยังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นครับส่วนทางด้านปานดำปุ๋ยโฟร์แมนครับนายพานุพงศ์ปูมุกครับจากอำเภอฮอดครับจังหวัดเชียงใหม่วัย สิบห้า ปี
โอ้โห
ล่าสุดมาชนะคะแนนเวลลอยปอประจิตยิม นี่ครับทางด้านน้ำเงินครับนักชกจากสเปนจากค่ายมวยคงสิทธา อ่าครับรูปร่างได้ลอยกว่าครับทางด้านริคาโด
โอ้แต่ปานดำนั้นประเภทใจเกินร้อยแล้วครับ ลูกศิษย์ของดร.ตั้น กิจชานนท์ห่อทองคำครับ พยายามจะเบียดเลยโอ้โหริคาโดพยายามจะใช้ศอกปานดำวางแข้งขวา
อ่ะ ไม่ต้องบอกว่านักชกปุ๋ยโฟร์แมนจากเชียงใหม่ชุดนี้หัวจิตหัวใจเกินล้านครับไม่ว่าจะเป็น กระต่ายขาวปุ๋ยโฟร์แมนวันนี้มาเป็นพี่เลี้ยงให้ด้วยครับ
โอ้โหเดินทางมาเป็นพี่เลี้ยงให้เลยแล้วครับกระต่ายขาวขยับเข้ามาโอ้ยริคาโดพยายามจะสวนด้วยศอก ล็อกมากดมาแล้วเสียบด้วยเข่าเลยครับ
อ่าก็พยายามจะอาศัยรูปร่างครับเดินบี้เดินบทเข้าไป กรรมการแยกออกมาริคาโดขยับทิ้งด้วยศอกขวาดักเอาไว้ครับปานดำริคาโดบิดมาเป็นมวยที่มีหลักเหลี่ยมดีครับริคาโดอาวาเลส
โอ้โหวางแข้งขวาของปานดำดูครับจังหวะวางแข้งขวามาอีกแล้วครับเติมด้วยแข้งขวาริคาโดพยายามจะสวนด้วยศอกปานดำล็อกใน ตีด้วยเข่าขวา
ริคาโดพยายามจะเอาคืนครับ
ของ ของดีจากเชียงใหม่มาแล้วครับ ปานดำขยับ มีศอก
ริคาโดตี ปานดำแทงด้วยเข่าขวาครับ พยายามจะกดลงมา
อือหือวันนี้ดร.ตั้นกิจชนนท์หอทองคำนั้นไม่ได้เดินทางมาดูด้วยตัวเองนะครับแต่ส่งกำลังใจมาขยับวางแข้งขวาสวยครับ โยกเข้ามา
เป็นประเภทเครื่องร้อนเร็วครับปานดำ หัวขวาและเติมด้วยแข้งซ้ายโอ้ย
โอ้ยมาแล้วครับศอกซ้าย ล็อกใน
แม่วันนี้มาดูครับชิงเปิดเกมเดินเบียดเข้าหาทันทีครับปานดำ
พยายามเบียดต่อยหมัดหนึ่งสองโอ้แล้วดูครับพยายามจะใช้ศอกครับริคาโดปานดำล็อกในตี
แม่กระชับพื้นที่เลยครับไม่ปล่อยให้ทางด้านริคาโดนี่ตั้งหลักอ้าวเจอศอกขวา วางด้วยแข้งเก็บได้แม่ต่อยหมัดฟันศอกตามเข้าไปครับริคาโด
ปานดำเบียดเข้ามาริคาโดพยายามจะเบียด พยายามจะอาศัยรูปร่างเลยครับริคาโดแต่ปานดำล็อกในตี
แม่มวยสูงยาวครับพยายามจะเดินเบียดครับ ริคาโดอาลาเวส จิ้มลำตัวสลับใบหน้าครับปานดำมาครับริคาโดตีขวา กดคอลงมาเสียบเลยค้รับ
โอ ยจังหวะขวางหน้าของปานดำทำได้ดีครับ
มาครับดูครับแข้งขวาแข้งขวาอีกทีแม่วันนี้มีแข้งขวาเป็นใบนำทางครับ
โอ้โหยอดเยี่ยมจริงๆครับ เอาละครับปานดำศอกขวาล็อกใน หมุนเหลี่ยมแล้วตี
โอ้สุดยอดครับเปิดหัวคู่แรกมาดุเดือดจริงๆครับ พยายามจะปรีเข้าใส่ครับปานดำหมัดหนึ่งสองนี่กระโดดดักด้วยศอกขวาและตีด้วยเข่าขวาครับ หมดยกที่หนึ่งครับพักกันครู่เดียวครับ มาครับกลับมาติดตามกันต่อครับโอ้เปิดหัวคู่แรกก็ระเบิดศึกแห่งความมันแล้วครับระหว่างไทยกับสเปน นี่ครับต้องบอกว่าปานดำปุ๋ยโฟร์แมนครับเป็นฝ่ายเปิดเกมขยับเบียดเข้าหาครับดูจากภาพช้าครับหลุดครับเจอซัดด้วยแข้งขวาเข้าบริเวณต้นแขนขวานะครับของริคาโดแล้ววงในครับยัดกระทุ้งครับ ริคาโดก็พยายามจะทวงคืนครับเอาละครับยกที่สองตามต่อครับ
โอ้ยออกมาทักทายด้วยก้านคอเลยครับริคาโดปานดำล็อกใน นี่ครับล็อกแล้วกด มาตัวเล็กกดตัวใหญ่มาตีเลยครับ
ต้องบอกว่าพัฒนาการดีจริงๆครับสำหรับทางด้านปานดำ ตีด้วยเข่าขวา กดมาตีอีกที
ต้องบอกว่านี่คือของดีจากเมืองเชียงใหม่เลยครับ ระยะหลังนั้นพอมีคิวต่อยอย่างนี้นี่การฟิตซ้อมและก็การดูแลของคุณแดงโฟร์มอยและก็ทีมงานนั้นทำได้ดีครับ
โอ้โหครับ ริคาโดล็อกตีด้วยเข่าขวาครับชิงออกก่อนครับทางด้านปานดำ ปกติเป็นมวยฝีมือจัดครับทางด้านริคาโดวันนี้เจอคู่ต่อสู้ที่เดินเบียดเข้าหาครับ
โอ้โหดูครับจังหวะวางแข้งขวาของปานดำมาอีกแล้วครับแข้งขวา ดำเบียดเข้ามาทิ้งน้ำหมัดเสียบด้วยเข่า ล็อกใน
พยายามจะขวางหน้าไว้ครับริคาโด มาครับทัดมาลาดักเอาไว้ครับปานดำลากกระชากมาตี และตีด้วยซ้ายครับ
ปานดำเบียดเข้ามาล็อกใน กดคอลงมาแล้วหมุนเหลี่ยม โอ้แล้วดูจังหวะดูช่วงของแกครับแม้ว่าจะเล็กกว่าแต่ความแข็งแรงแข็งแกร่งไม่ธรรมดาเลยครับ ต้องบอกว่านี่คือนักชกจากชุดกะเหรี่ยงตกดอยแล้วครับ นอกจากจะมีปานดำ แล้วยังมีกระต่ายขาว
นอกเหนือจากนั้น
แล้วต้นตำรับก็คือยอดดอยครับ
นั่นแหละครับแม่เป็นถึง TheChampion เลยครับยอดดอยสายของธนาริคาโด ขวาของธนาปานดำหลุดต่างไปต่างหลุดเอาครับจังหวะสุดท้ายเป็นปานดำแล้วเสียบด้วยเข่าซ้ายเติมด้วยแข้งขวาริโดเกี่ยว
โอ้โหแล้วดูครับแขนแกแข็งแรงแข็งแกร่งจริงๆครับปานดำ
จังหวะเกี่ยวแข้งของคู่ต่อสู้ครับตัวเองเสียหลักล้มไป กระชากมาเสียบ มาครับแข้งขวา ตี ริคาโดพยายามจะเบียด พยายามจะบิดมาตีครับ
โอ้ย จังหวะถอยมาแล้วก็ซวกด้วยเข่าของปานดำทำได้ดีครับวางแข้งขวาอีกแล้วขยับมามีหมัดหนึ่งสองเกี่ยวแล้วคืนด้วยหมัด แล้วล็อกใน
โอ้เดินเบียดโหดจริงๆครับวันนี้ปานดำ
อือหือ อย่ามาวางแข้งขวาสวยแล้วล็อกใน ริคาโดพยายามจะใช้ ศอกครับ
มาครับ พยายามมาพยายามจะทุบลำตัว ล็อกตีด้วยซ้ายครับ
อือหือมันจริงๆครับคู่แรก โอ้โหต้องบอกว่า หลังจากที่ยอดดอยมาเปิดตลาดที่นี่ครับมาสร้างชื่อเสียงที่นี่นี่ ทำให้กระแสวงการมวยเชียงใหม่นั้นคึกคักแล้วครับ แล้วซุปเปอร์สตาร์อันดับสองก็คือกระต่ายขาวมาสร้างผลงานไว้อย่างยอดเยี่ยม
หมดยกที่สองครับ เอาละครับ โอ้โหตลอดสองยกที่ผ่านมาต้องบอกว่าสุดยอดแห่งความมันเลยครับ กับคู่เปิดหัวของรายการระหว่างไทยกับสเปนดูภาพช้าครับจังหวะนี่ครับวันนี้เขามีขวาครับแข้งของทางด้านปานดำครับแข้งขวาเบิกล่องนำทางเข้าไปครับ
อือหือ เป็นความภาคภูมิใจของชาวเชียงใหม่แล้วครับปานดำปุ๋ยโฟร์แมน มียอดดอยแก้วสำริด มีกระต่ายขาวปุ๋ยโฟร์แมนและมีปานดำปุ๋ยโฟร์แมนครับ คนที่จะสร้างชื่อสืบตำนานความยิ่งใหญ่ของมวยไทยจากจังหวัดเชียงใหม่ โดยการสนับสนุนของดรตั้นกิจชนนท์หอทองคำครับ
มาครับวันนี้หนึ่งนักชกจากไทยจากค่ายปุ๋ยโฟร์แมนและยังมีอีกหนึ่งคนนั่นก็คือเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมนครับ อ่ากระจับหลุดครับ โอ้โหอ่าครับอุบัติเหตุไม่เป็นไรครับ
โอ้
เรื่องเกิดขึ้นได้ครับ กระจับหลุดแบบนี้ แล้วพี่อ้นครับวันนี้ขออนุญาตพูดถึงไม่พูดถึงไม่ได้ความภาคภูมิใจของคนไทยยังมีอีกหนึ่งอย่างนั่นคือการป้องกันแชมป์โลกนะครับ
โอ้โห
ไฟซูเปอร์ฟลายเวท ดับเบิลยู บี ซี ครับหนึ่งร้อยสิบห้าปอนด์
เจ้าแหลมเจ้าแหลมครับโอ้โหเด็ดขาด
ของศรีสะเกษ นคร ศรีสะเกษนครหลวงโปรโมชั่นหรือว่าศรีสะเกษสอรุ่งวิสัย วันนี้ย้ำแค้นเอาชนะนัก้ชกต้องบอกว่าต้องบอกว่าหลังจากฟลอยด์เมเวเทอร์แขวนนวมไปโรมันกองซาเลสนักชกจากนิการากัวเนี่ยก้าวขึ้นมาเป็นเบอร์หนึ่งของโลก
อ้าว โอ เทียบกันเทียบกันปอนต่อปอนนะครับเขาเป็นนักชกที่เก่งที่สุดในโลก
แม่วันนี้ชกที่สตับฮับเซ็นเตอร์ครับที่แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาและเป็นเจ้าแหลมครับศรีสะเกษเอาชนะน็อกไปในยกที่สี่
ครั้ง ครั้งก่อนนี่ยังคาใจบอกว่าเจ้าแหลมนี่ฟลุกหรือเปล่านะครับครั้งนี้พิสูจน์ได้รู้เลยว่าคนไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก
ต้องบอก
นี่แหละครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้กูรูทั่วโลกเนี่ยยกให้ศรีสะเกษสอรุ่งวิสัยนะครับเป็นเบอร์หนึ่งของโลกเทียบปอนต่อปอนต่อจากฟลอยด์เมเวเทอร์จูเนียร์ไปแล้ว
โอ้โห อ้าวนี่แหละครับคือความภาคภูมิใจของคนไทย
ต้องแสดงความยินดีกับ เจ้าแหลมครับศรีสะเกษสอรุ่งวิสัยหรือว่านครหลวงโปรโมชั่นครับ
และคือความภาคภูมิใจของคนไทยแหละครับ
เสียหุยยิ้มแก้มปีเลยครับ
อือหือ
อ้าวบนเวทีบ้างครับเดี๋ยวดูความภาคภูมิใจของคนไทยและก็ชาวเชียงใหม่ครับ
เอาแล้วครับ มาแล้วครับปานดำล็อกในตีตีตีโอ้โหดูครับตัวเล็กตีตัวใหญ่เลยครับ เออ
ดุเดือดจริงๆครับวันนี้
ขยับเข้ามาวางแข้งขวาพยายามโอ้พยายามจะทิ้งด้วยศอกขวาเหมือนกันครับริคาโดไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับริคาโดปานดำตีด้วยเข่าซ้าย
มาครับ ลุยต่อขวาของปานดำโอ้ฮีรันบนแผ่นดิน
มาแล้วครับลูกทีเด็ดของริคาโดแต่ปานดำล็อกในตีตี
โอ้สุดยอดจริงๆครับทางด้านริคาโดเกือบไปแล้วครับ
อืม
ลูกแบบนี้ครับลูกมหัศจรรย์ที่คนไทยคาดไม่ถึง
เอาละครับ พยายามจะล็อกใน
เป็นต้นตำรับครับแต่ปล่อยให้ชาวต่างชาติใช้อย่างเดียวไม่ได้ครับทิ้งแม่ขวาตัดลำตัว
โอ้แล้วเสียบด้วยเข่ามาแล้วครับพยายามจะปักศอกสู้ ปานดำวางแข้งขวาแล้วปักศอกซ้ายล็อกในไม่มีหนีเหมือนกันครับดูครับนักชกจากหัวไทย
โอ้จาก
น่า
จากเชียงใหม่แล้วครับ
หัวใจใหญ่กว่าตับอยู่แล้วครับปานดำล็อกในตี
อ้าวจังหวะนี้ไปเจอเหลี่ยมของริคาโดครับ ตัดทิ้งลงไป กรรมการเตือนเล็กน้อยครับอย่าเกี่ยวขาปานดำปรีเข้าใส่แข้งขวาอีกแล้ว
โอ้ยมาแต่ละดอกแต่ละทีเนื้อเนื้อเลยครับปานดำยอดเยี่ยมจริงๆครับ
มาครับไม่ถอยครับดักเสียบซ้าย ริคาโดเกาะในตีด้วยเข่าขวาคืน
โอ้สมศักดิ์ศรีจริงๆครับดูครับนักชกจากเชียงใหม่คนนี้หัวใจ ยอดเยี่ยมครับต้องชื่นชมเลยครับ ต้องชื่นชมแม มองอย่างดรตั้นชานนท์กิจทองคำด้วยครับ
โอ้โห นี่ครับมาเกี่ยวแล้วถ่ายทิ้ง โอ้โห มาครับไม่ถอยครับขยับล่อหลอกวางด้วยขวาซัดเข้าไปริคาโดพยายามจะคืน
พยายามเข้ามาโอ้ยกระโดดเข่าลอยใส่แล้วล็อกใน มาแต่ละดอกแต่ละทีครับยอดเยี่ยมจริงๆครับ
ไม่รู้ว่าโกรธกันมาจากไหนเลยครับ
โอ
เข่าลอ้ย
ย
โอ้วันนี้
ไม่มีหนีให้เห็นเลยครับปานดำ
ต้องบอกว่าฟอร์มที่ไม่เคยแพ้ใครวันนี้มาเจอกับปานดำเหนื่อยเลยครับ
โอ้ยล็อกในตี ตี
มาครับกรรมการแยกออกมาในช่วงปลายยกครับ
อือหือ
ริคาโดเสียบเอ้ากึ่งหมัดกึ่งศอกตามเข้าไปอีกครับแล้วตีในหักมาโอ้ยดูครับขาแข้ง้
อ่า โอ
เริ่มอ่อนแรงครับ
พยายามจะใช้ศอกเลยครับริคาโดแต่ปานดำนั้นไม่สนครับโอ้ยอดเยี่ยมจริงๆครับ
โอ้สุดยอดแล้วนี่ครับหลังจากชกกันเสร็จอย่างดุเดือดครับทั้งคู่ก้มลงกราบกันครับ นี่คือมวยไทยครับ
อืม นี่คือวัฒนธรรมของคนไทยด้วยครับชาวเชียงใหม่
<laughs> โอ้ยังวิดพื้นอยู่ครับ
อืม
แรงยังเหลือขออีกยกได้ไหมครับเนี่ย
โอ้โห
โอ้เสียงปรบมือดังสนั่นไปหมดครับ ดูภาพช้าครับจังหวะที่รันมวยเพชรนี่โอ้โหเต็มเต็มครับ
อืมแต่แกทนจริงๆครับถ้าทรหดนั้นเป็นเลือดเลยครับปานดำดูครับ
โอ้โหเข้าขมับทางด้านขวาครับ
อุ้ยโดน โดนนะครับไม่ใช่ไม่โดน
แล้วก็นี่ครับพยายามจะเดินเข้ามาต้องบอกว่าวันนี้ครับที่แตกต่างแล้วก็ดีกว่าเดิมนั่นก็คือแข้งขวาครับแม่จังหวะซัดด้วยแข้งขวาของทางด้านปานดำวันนี้ครบเครื่องเหลือเกินครับ เอาละครับเดี๋ยวไปฟังคำตัดสินบนเวทีครับ
เอาคู่นี้เดือดจริงๆครับคุณผู้ชมเราไปลุ้นรางวัลโบนัสกันก่อนครับ Ladies and gentlemen, it's time for bonus round.
Super bonuses for blue and red corner นิตยสารแชมป์นิตยสารมวยตู้
Super bonus คนละหนึ่งหมื่นบาท Alright, ladies and gentlemen, after three rounds of action, we go to the judges' scorecard. For the winner, Red Corner, ปานดำปุ๋ยโฟร์แมน
Fight Super Bonus.